วันนี้ทนายต้ม ก็วันนี้มันวันโลกาวินาศของทนายต้มเปล่าเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกโดนรวบไปหมดเลยอ่ะขึ้นคลิปมาไม่ต้องมีเสียงหรอกขโมยคลิปก็มา อืมผมพูดไม่ได้ผมพูดไม่ได้อืมเนี่ยแต่พูดให้ฟังว่าเออทำไมบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยตำแหน่งว่างงานเยอะเลยเนี่ย อันนี้รู้ข่าวกันหมดแล้วล่ะแต่ว่าเฮ้ยตำแหน่งว่างงานเยอะเนอะตกลงมันจะเหลือใครทำงานบ้างเนี่ยช่องสามก็ก็จะเลย์ออฟอีกเนี่ย ตกลงมันบ้านนี้เมืองนี้ไม่มีใครทำงานเลยเศรษฐกิจรุ่งเรืองดีมากเลยเนอะโอ้โหเนี่ยมีกินมีใช้โอ้เป็นไงรวยกันหรือยังคะถ้ารวยแล้วอย่าลืมเพื่อไทยนะคะเลือกอีกนะคะเลือกอีกนะคะ เออเนี่ย นี่มีทวงอีกนะค้างข่าวเมื่อวาน มีทวงด้วยเว้ยมันค้างทุกวันนะฉันไม่ต้องเตรียมข่าวใหม่แล้วเนี่ยพวกเธอชวนคุยเธอไม่ดีพวกเธอผิดพวกเธอชวนฉันคุยแต่ที่เธอจะดึงฉันกลับเข้าข่าวพวกเธอก็ไม่ดึงฉันกลับเข้าข่าวเธอชวนฉันคุยเฮฮาจะมานั่งบอกเนี่ยเป่ากงเป่ากบแล้วเธอเนี่ยเออเนี่ยพวกเธอผิด เออช่องสามมาตอนแรกสองร้อยตอนนี้สามร้อยแล้ว ฉันจะเป็นมหาชนปีหน้าแล้วเนี่ย เนี่ยคุณสุชีลาเนี่ยก็ชวนคุยเนี่ยคุณเนี่ยแหละทำให้ผมเนี่ยอ่านข่าวไม่ครบ อืม จะรอดเหรอ แล้วเด็กๆเนี่ยมันอยู่สวนนะคือแบบสวนสวนผลไม้ของเล่นเยอะงูเงี้ยวเขี้ยวขอมีทุกอย่างบางยังมีเลยรู้จักนกกวักไหม นกกวักว่าแต่งูเหรอปลาหมงปลาหมอในเรื่องเล็กไส้ดงไส้เดือนเนี่ย มีตัวบางก็มีคือสวนเนี่ยมันร่มรื่นมาก ตัวบางแล้วนึกภาพสิว่าเด็ก ผู้ชายแบบมีสวนอยู่หลังบ้านเป็นสิบไร่อย่างเงี้ยโอ้ยมันเหมือนอินดีน่าโจนแต่ละวันเนี่ยหายก็แบบพ่อแม่ป้านะอาเป็นหลานชายคนเดียวนี่ไงไม่มีไงเขาก็ห่วงนะเด็กมันหายไปในสวนแล้วหมาวิ่งตามไปกวนเนี้ยเขากลัวไปตกน้ำตกท่ากันนะมีความสุขต้องแอบเข้าไปแต่เช้าไม่กลับไปนอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวตอนหลังเนี่ยนะไปทำบ้านไว้เองเลยฉันทำกระท่อมนะฉันก็เป็นสถาปนิกไง เริ่มทำกระท่อมโน้นไม่กลับงูก็มีแต่ธรรมดางูเนี่ยงูอยู่ตามกอไผ่เนี่ยเยอะชอบไปขุดหน่อไม้เล่นไม่ทำอะไรอ่ะกันบ้านไม่ทำเหมือนกันกันบ้านปิดเทอมสามเดือนไม่ทำมาทำสองวันสุดท้าย ปั่น ปั่นเออมาเจอชวนฉันคุยอีกแล้ว เด็กสมัยนี้ไม่มีอะไรเงี้ยจิ้งจกไส้เดือนแมงปงแมงปอผึ้ง ตัวแมลงภู่รู้จักไหมกระบงกระบอกมันอยู่ในราวไม้ไผ่โดนต่อยโอ้ย มีหมดนะ <laughs> สรย้อยไหมไม่ได้ข่าวว่าน้องไก่ก็รอดนะจ๊ะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครมาเดี๋ยวฉันรับเดี๋ยวนี้ก่อนนี่นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันลามปามเป็นโดมิโนอย่างเงี้ยหืม หืม อันนี้ อันนี้อยู่รวบจากสนามบินไหมไปเรื่อยๆเลยคลิปสองคลิปสามอ่ะวนไปเลยสามคลิปอ่ะ ตั้งแต่นี่สนามบินแล้วก็ไป ดี เอส ไอ แล้วลามมาถึงแม่อีกนะ เออมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ โรคติดต่อเหรอ วันก่อนหมอสิ้นบุญปั่นหุ้นเหยงเหยงไม่อยู่อ่ะเมียกับลูกไปแล้วนอน กงแทนอยู่เนี่ย แน่เนี่ย เออนี่แม่ยังมีเฮ้ยแม่นี่แบบคือนี่อย่าหาว่าบูลลี่เลยนะเออแม่ลูกเขาทรงเดียวกันเลยนะ ดูดูคุณแม่ดิ คุณแม่สวยใช่นะดูเนี่ยแต่งตัวไปงานไหนไม่รู้เนี่ยนี่คุณแม่ ผมนึกว่าคุณสามารถใส่วิกปลอมมาขึ้นขึ้นศาลแล้วแกปลอมตัวมา มีแอบยื่นเอกสารอีกเนี่ย อืม เออเนี่ย เหมือนกันเลยแล้วทำไม เดือดร้อนมาถึงแม่ อีกครอบครัวหนึ่งหมอสิ้นบุญนั่นก็ เดือดร้อนไปถึงเมียถึงลูกแต่จริงเขาก็ไปดูเส้นทางการเงินนะนะอ่ะ เดี๋ยวว่ากันนี่เราไม่รู้ไม่รู้ อืม ไอ้นี่บอกคุณแม่แต่งตัวสวยไปไหมเนี่ย อืม เออพุ่งตรงนะไม่ได้เกี่ยวกับคดีนะเฮ้ยลูกลูกกับแม่น่ารักเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่พูดถึงคดีนะแต่พอเห็นผมก็เคยเห็นแม่คุณสามารถไงเออบ้านนี้น่ารักอ่ะ นึกออกไหมน่ารักอ่ะ แม่ลูกก็เหมือนกันเลยนึกภาพสิเดินจูงไปส่งโรงเรียนอนุบาลนะลูกกับแม่กลมเหมือนกันเลยเนี่ยอืม ใช่แม่รักเนี่ยเหมือนแม่มากเลยเนี่ย ผมเพิ่งเห็นแม่เขาวันนี้แล้วดูว่าคุณแม่ยังสาวอยู่เลยเนาะเออแต่แอบยื่นเอกสารอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อืม อ่ะปรากฏ ไล่คิวไปแล้วฉันไม่ลงรายละเอียดหรอกไอ้ข่าวคนนี้ก็เสนอกันหมดนะปรากฏเนี่ยเอ๊ะ ผมก็เข้าโซเชียลแล้วคราวนี้หน้าที่สารแนนิวฉันล้อเกลียนปะ จะหนีแต่อ้างทำบุญคุ้นๆเหมือนจะไปแว้นแล้วอ้างว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไหมไหนคุณล้อเกลียนนี่คุณก็แซะเก่งจริงนะคนพวกนี้เขาแซะเก่งกว่าผมอีกนะคือดูจริงเนี่ยเห็นไหมเขาจะ ทำบุญสามารถทำบุญนะทนายต้ม ยังอ้างไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจอีอีทีมนี่อีก น้ำไม่อาบ เออทีมน้ำไม่อาบ <laughs> ทีมน้ำไม่อาบ เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจทนายตั้มจะไปทำบุญที่สระแก้วเออทำไมมันต้องไปทำบุญแถวแถว จังหวัดชายขอบอะฮะ อืม อ๋อเหรอคุณแม่สามารถนี่อายุหกสิบสองไม่ดูสาวนะ ดูเหมือนแบบจะเป็นพี่สาวคุณสามารถได้เลยอ่ะ ไม่พูดถึงคดีนะไม่รู้ปิดหน้าไว้แต่ดูแล้วแบบเออแบบ ผมดูแล้วแบบเหมือนพี่สาวอะ หกสองเลยเหรอเออเท่าผมเลยแต่ไงผมต้องแก่กว่าผมเกิดมกรานี่เดี๋ยวมกรานี่ผมหกสามแล้วนะจ๊ะ สามารถไปทำบุญที่เชียงรายนู่นไปอีก เออ ก็ต้องเล็งไปวัดแถวแถว ไม่ไปจังหวัดตราดมั้งเหรอเขามีปัญหากันอยู่เนี่ย แถวแถวเกาะกูดเกาะกงเนี้ยวัดแถวนั้นน่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้ล้อเกลียนนะฮะอ่านเดี๋ยวผมไล่ไป อีซอขยี้แหลกทุกวงการ เอาเหรอผมต้องเป็นข้อพ่อคุณสามารถได้เหรอไม่เอาหรอกถามแม่เขายัง ตัวอย่างของลูกกตัญญูพาแม่ถูกจับไปด้วย ดี เอส ไอ พบเงินหมุนเวียนในบัญชีแม่สามารถมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคือเขาเอาแม่ไปด้วยอันนี้เพราะว่าเขาค้นพบเส้นทางการเงินเดี๋ยวไปต่อสู้กันต่อว่ามีการโอนมาถึงแม่แล้วแม่โอนมาให้ลูกอะไรเงี้ยนะ เอ่อไปมาก็ไอ้บอสพอนี่แกไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังจริงนะ อืม เนี่ย เพื่อนเก่าอาจารย์เออเดี๋ยวไปดูดิแม่คุณสามารถนี่แม่หรอกผมเรียนสุกุหลาบไม่มีเพื่อนได้ไงอ่ะผู้หญิงอ่ะไม่มีหรอก แม่บอกเงินเดือนลูกแต่ว่าเขาไปดูไง คือไม่ได้ผิดตรงแม่โอนให้ลูกมันต้องไปดูว่าใครโอนเงินให้แม่ แต่เนี้ยเดี๋ยวไปสู้กันในศาลไม่ยากหรอกเส้นทางการเงินมันอยู่เดี๋ยวนี้มันถึงได้ไม่โอนกันไงมันถึงได้พกเงินใส่กระเป๋าที่ผมบอกออกแบบบ้านแล้วกระเป๋าเป็นฟ่อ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 นแล้วน่ะปลัดกระทรวงอะไรนั่นน่ะจำได้ไหม ล้อมซับซับล้อมันน่ะ เออ เงินโจรเนี่ยโจรมันบอกเอาเงินผมจำไม่ได้สมมติโจรบอกเนี่ยขโมยไปห้าล้านโจรมันยังประกาศเลยว่ามันขโมยไปห้าล้านนะอีเจ้าของบอก ฮะ อีโจรบอกเอาไปห้าล้าน อืม อีเจ้าของบ้านเนี่ยแทนที่จะใส่ร้ายป้ายสีโจรว่าเอาไปเยอะนะ อีเจ้าของร้านบอกไม่ใช่ไอ้เจ้าของบ้านบอกไม่ใช่เอาไปแค่สามล้านคือกลัวไงว่ากลัวรู้ว่าที่บ้านมีเงินเยอะไง นอกจำได้ปะ เออไอ้บ้าน ไปแต่งงานลูกแล้วโจรขึ้นบ้านน่ะแล้วโจรขึ้นบ้านเสร็จมันก็ประจานอีกว่ามันเอาไปเฉพาะแค่นี้นะมีสิบกระเป๋ามันเอากระเป๋าเดียวเว้ย เออมันบอกว่าเอาเท่าที่ติดหนี้มันไว้ จำได้ปะ อีโจรก็ไปออกข่าวว่าสมมติมันเอาไปห้ามันเอาไปเนี่ยห้าล้านที่มันติดหนี้ไว้ที่อยู่เนี่ยไม่เอาอีเจ้าของบ้านต้องมาปฏิเสธไว้ไอ้ที่เอาไปอะไม่ใช่ห้าล้านมันแค่ล้านเดียวคือเขามีแต่บอกเอ้ย มันต้องเอาไปเยอะไว้ขโมยของเนี่ยไม่ได้ต้องบอกน้อยเพราะว่าไม่อยากให้รู้ว่ามีเงินอยู่ในบ้านเยอะ เออซับล้อมใช่ไหมนั่นแหละ ผมก็เลยนึกถึงบ้านเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวจะเผลอบอกชื่อไปอีกบ้านที่ผมทำอ่ะ บ้านหลังแรกในชีวิตการเป็นสถาปนิกมืออาชีพผมอะ เอออยู่ซอยพร้อมพังเนี่ยอยู่ตรงเลี้ยวตรงเนี้ยมันก็ได้รู้ไงอยู่ตรงที่มันไปตั้งกรวยมันรื้อทิ้งนั่นแหละแต่ก่อนที่ต้องเสร็จออฟฟิศฉันอยู่เอกมัย สำนักงานแรกที่ทำจบจุฬาปั๊บก็ไปอยู่สำนักงานอาจารย์ซอยภาสนาหนึ่งเอกมัย ฉันก็ต้องขับรถสมัยนั้นขับรถรถไม่ติดหรอกก็ขับรถไปดูไซต์งานอยู่นั่นแหละ พร้อมพังกันน่ะซอยนั่นน่ะ ไปทุกวันไปนักวัดก้อนอิฐดูนู่นดูนี่ไปกินข้าวกับเจ้าของบ้าน เขาก็ชวนคุยชวนนั่นชวนนี่จะได้รู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไงไงจะได้ออกแบบบ้านนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ เออนั่นแหละเนอะก็อย่าไปออกชื่อก็สิเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย มันมีนะวางเนี้ยเมืองเนี้ยประหลาดมาโจรบอกเอาไปห้าล้านเจ้าของบ้านไม่ถึงหรอกเอาไปล้านเดียว แล้วไม่เงินเยอะหอมเป็นเงินสินสอดลูกสาวแต่งงานถูกไหมป่ะ ผมก็มาบังอ้อตอนเนี้ยไอ้ข่าวเนี่ยอ๋อไอ้ที่กูโง่ออกแบบบ้านก็สงสัยไม่ได้มีห้องลับอยู่ข้างบนไม่ได้เก็บเงินเก็บทองเป็นหีบเป็นไหเออก็ช่างมันเถอะคนโบราณเขาเก็บนั้นแต่ไอ้แต่โลกตอนฉันจบจุฬาไม่น่าจะเอาเงินฝังทองเออสมัยตาฉันเนี่ยมันมีกำปั่นเขาจะเป็นกำปั่นใส่พานทองพานเงินเขาเก็บไว้ไงและของเหล่านี้มันจะอยู่ในห้องนอน ก็ใส่พวงกุญแจพวงกุญแจเหน็บพุงนอนทับไว้นึกออกปะเออคนโบราณเขาเก็บงั้นมันไม่ได้มีแบงก์มีธนาคาร แต่เจ้าคุณห้องทองอ่ะมันต้องนอนเฝ้า กำปั่นอยู่ใต้เตียงอย่างเงี้ยอยู่หัวเตียงห้องเนี่ยก็ล็อกไว้เจ้าคุณห้องทองนั่นถือกุญแจอย่างเงี้ยเออ ผมยังนึกเอ๊ะทำไมบ้านกูจบสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยเอ้ยยี่สิบเจ็ดเนี่ย มันจะมีบ้านเก็บทองไว้ในบ้านแบบนี้เหรอแล้วได้กำปั่น ไม่ที่บ้านผมเก็บงั้นจริงแต่นั่นสมัยผมเด็กๆไงสิบขวบอะไรเงี้ยมันจะมีกำปั่นเอาเวลาจะใส่บาตรทีสมมติอ้าไปเปิดกำปั่นแล้วไปหยิบขันเงินมาขาดไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้อันนี้ถือว่าเป็นงานงานใหญ่ไง งานใหญ่ไงหมายถึงงานวันเกิดก็เอาไม่ใช่ขันประจำวันขันประจำวันเป็นขันทองเหลืองคุณตาใส่บาตรอย่างเงี้ยแล้วขันทองเหลืองไงอ่ะถ้าวันเกิดลูกหลานเอาไปเอาขันเงินในกำปั่นข้างบนมาลูกอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นงานดีๆแล้วเป็นพานทองเงี้ยก็มีพานทองพานกระไหลทองแล้วแต่ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นแต่คนโบราณเขามีติดบ้านไว้ แล้วใส่กำปั่นไว้ ก็อยู่ในห้องข้างบนน่ะห้องคุณตาเนี่ยเออคนอื่นเข้าไปได้ต้องลูกหลานอนุญาตแล้วก็มีพวงกุญแจเป็นพวงกลมๆเงี้ย นึกออกป่ะ ใช้กำปั่นหีบเหล็กล็อก ไม่นี่ไปอ่านนี่สินั่นเจ้าคุณพระประยูรวงศ์เนี่ย ตระกูลท่านร่ำรวยไงท่านก็นอนทับ สมบัติอยู่เงี้ยมันเยอะขนาดว่าบ้านเจ้าคุณพระประยูรวงศ์อ่ะ เจ้าคุณแพร เออ ท่านก็เลยเอาแท่งทองเอาไว้ทับชายมุ้ง มันจะได้ไม่หายไงมันได้รู้ไงใครขโมยไปละแท่งทองฉันทับชายมุ้งไว้หายอ่ะ ลูกหลานก็ตายดิแทงทองแท่งฉันทับมุ้งไว้ถึงเวลายุงเข้าอ่ะ วิธีที่เขานับของไง อืม <laughs> ยังมีคนฝังดิ่งอยู่มันเนี่ยแต่ตรงนี้ไปส่งก็ไปเก็บ strong room พอโตขึ้นมาฉันออกแบบธนาคารมันมี strong room แล้วเพิ่งรู้อ๋อคนรวยเนี่ยเขาเก็บแหวนเก็บอะไรไว้ในธนาคารถูกป่ะ ห้อง strong room อ่ะ นิรภัยอ่ะเออจะแต่งงานเลยทีก็ไปเบิกออกมา ไอ้ที่เหลือมีติดบ้านไว้บ้างอันนี้เป็นคนมีเงินเขาแบบนั้นไง เอาจริงๆไปดูดิโอ้โหสมัยก่อน สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์โอ้ยกระจอกทองทับคนโบราณเขาเก็บทองเป็นแท่ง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 อย่างเงี้ย อืม เออที่บริษัทฉันก็ออกแบบธนาคารแห่งประเทศไทยมี strong room อ่ะข้างล่างอ่ะ มาแล้วพอฉันไป strong room พวกเธอก็มีมีกำปั่นปู่โสมเช่าฟับเศร้าฟับเฝ้าทรัพย์เหมือนกันหมดอีกเนี้ย ไปมาแก่มาหมดนะไม่มีใครแบบเออเกิดไม่ทัน พวกเธอทันฉันหมดนะพวกเธอที่มาบอกว่าฉันแก่ เดี๋ยวนี้เขาก็ไปเก็บ strong room โฉนดเงี้ย ห้องนิรภัยมั้ง ห้องมั่นคงเออ strong ภาษาสถาปนิกไม่เรียกนิรภัยนะเราเรียก strong room ก็ต้องออกแบบเพราะว่ามันเป็นห้องซึ่งปิดแล้วถ้าไฟไหม้มันต้องดับเพลิงด้วยการเป็นสูญญากาศหรือพ่นสารเคมีซึ่งไม่ใช่น้ำอย่างเงี้ยเนี่ยไฟไหม้ธนาคารบางทีมันก็ตายกับคนติดในห้องเพราะว่าไฟดับ ออกซิเจนหมดคนก็ตายด้วยเพราะว่าหน้าที่ของ strong room คือทำให้ออกซิเจนมันหมดดูดออกก็มีหรือว่าพ่นสารที่มันมันเป็นน้ำไม่ได้ชั้นเอกเก็บเอกสารเนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์เงี้ยน้องสาวอยู่กับไฟไหม้ไทยพาณิชย์น่ะแต่ความที่ระบบมันดีมากมันปิดหมด ดับแต่ดับเสร็จคนมันดับด้วยไงมันออกไม่ได้ ทำไมอ่ะสำลักข้าวอะไรอ่ะ อืมกองทัพน้ำหมาก เนาะเออแต่เราแข็งแรงฉันบอกแล้วไงฉันจะไม่ตายจนกว่าฉันจะได้หนึ่งคือขึ้นรถรางและฉันจะอยู่ขึ้นรถไฟความเร็วสูงด้วยกันเลยไปด้วยกันเราเจอกันตอนวันเปิดสายสายแรกนะโคราชอ่ะเจอกันนะ ออกตังค์ให้ฉันด้วยนะเออนั่นแหละการเรื่องที่สองฉันจะไม่ตายก่อนไอ้ทักษิณตายฉันจะดูศพมัน อืม โฉนดที่ดินคุณไว้ <laughs> คุณเอาไปฝากธนาคารเหมือนกันแต่ได้เงินออกมาใช่ไหม <laughs> อ่ะเนี่ย ทำไมอ่ะเนี่ยตัวอย่างลูกกตัญญูพาแม่ถูกจับไปด้วยพบเงินหมุนเวียนส่วนหนึ่งมาจากดีไอคอนอีกแล้วคือดีไอคอนเนี่ยเป็นข่าวซึ่งไม่ตกเลยนะ ผมบอกแล้วไง ไอ้ดีไอคอนเนี่ยผมว่า แม่งมูลค่ามันเนี่ย เกินแสนล้านไหม เกินฮะเกินเกินที่ผมประเมินอ่ะที่ผมบอกอ่ะหนึ่งสายเนี่ยหนึ่งสายของแม่ข่ายเนี่ยเอาอย่างน้อยนะหนึ่งสายแม่ข่ายเนี่ยหนึ่งหมื่นล้าน ที่ดูดขึ้นไปอ่ะดูดจากหางขึ้นไปอ่ะ หนึ่งหมื่นล้านคุณคิดว่ามีกี่แม่ข่ายที่ตัวเอเอรอบตัวเขาน่ะ สายละหนึ่งหมื่น ถูกไหม สิบสายก็หนึ่งแสนล้าน นี่แล้วจับไปจับมาทุกคนเนี่ยอยู่ในนี้หมดถึงได้บอกไงเงินมันถึงได้หายไปจากระบบเนี่ยยังไม่รวมว่าเงินเทาเงินพนันเงินเว็บคือมันหายเข้าไปแล้วมันไม่มาหมุนไง ใครจะมาเข้าค่ายทหาร ในนี้มีทหารไหมเนี่ย แต่เพื่อนผมใน Facebook มีทหารเยอะนะ มีไหม เอออายัดนี่ไม่ทราบแล้วแต่เห็นคนขายสงสารครับผมนั่งดูคนขายเนี่ยเขาขายจริงๆเพราะว่าเขาเอามาแล้วไงเขาลงทุนแบบจริงๆลงทุนไปแสนหนึ่งเพื่อจะขายอ่ะ เขาก็ยังขายอยู่คนก็ไปด่าเขานะเขาบอกเขาก็ขายของเขาว่า เออนี่สงสาร ไอ้นี่คนก็มุ่งมั่นว่าเอ้ยเขาจะเอาดิบเอาดีทางขายของออนไลน์ไง ไอ้นี่เงินก็ไปอยู่ตรงเนี้ย นี่อันนี้แค่ระบบเดียวของบอสพอบอกว่าคือแสนล้านเนาะเนาะ น้อยไปไหมแสนล้านเนี่ยมันถึงได้กระจายมานู่นมานี่มานั่นไปโน่นไปนี่ทนงทนายอะไรหายหมดเลยเนี่ยดารงดาราเนี่ยไปอยู่หมดแล้ว ไอ้ตรงนี้หายไปอ่ะอีกมันมีกี่สายนะจ๊ะ ที่อย่างเงี้ยเงินมันก็เข้าไปใน จุดที่ไม่ออกมาหมุนเวียนไง เงินเทาไงเงินเว็บ เงินบ่อน เงินยาเสพติด